ทำไมนักร้องสาย hiphop หลายคนถึงทำ MV กับคนคนนี้ Eminem Juice Wrld Wiz Khalifa
ผู้คนเหล่านี้ล้วนเข้ามาทำงานกับ Cole Bennett ได้ยังไง แต่เดี๋ยวก่อนนะ แล้ว Cole Bennett คือใครกันล่ะ
แต่ถ้าหากพูดว่าเขาคือเจ้าของช่อง lyricallemonade แล้ว คิดว่าอาจจะมีคนคุ้นหูกันมากขึ้นครับ เขาเกิดที่เพลโน รัฐอิลลินอยส์ Chicago ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่แห่งนั้นเป็นย่านชนบทที่ไม่ค่อยมีอะไร ผู้คนที่นั่นส่วนใหญ่จะฟังเพลงคันทรีกัน และเขาที่รอบด้านมีแต่เพลงคันทรีเข้าไปทำงานกับคนพวกนั้นได้ยังไง และเขาได้รู้จักกับ hiphop ได้ยังไงกัน สิ่งที่ทำให้การฟังเพลงและมุมมองต่อดนตรีของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล
ก็คือน้องสาวของเขานั่นเอง
เธอมาพร้อมกับหนึ่งในอัลบั้มที่ดีที่สุดของ 50 Cent Get Rich or Die Trying 50 Cent นั้นทำให้ Cole หลงใหลใน hiphop มากๆ จนกระทั่งเขาได้ตั้งใจที่จะสร้างเว็บบล็อกขึ้นมา เขาต้องการชื่อที่สื่อถึงความสดใหม่ แต่คิดเท่าไหร่ก็ไม่โดนใจสักที จนกระทั่งแม่ของเขาได้พูดขึ้นมาว่า lyricallemonade แต่เกี่ยวกับการขายน้ำเลมอนหรือเปล่า หลังจากที่ Cole คิดอยู่พักหนึ่ง เขาก็คิดว่านี่แหละคือชื่อที่เขาต้องการ และชื่อนี้แหละทำให้เขามาขายน้ำมะนาวด้วยทีหลัง เขามีความคิดที่ว่าเขาอยากจะถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับ hiphop และแม่ของเขาก็ได้ให้กล้องมาตัวหนึ่ง นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเขา ตอนที่เขาอยู่ high school ที่คล้ายๆกับมัธยมปลายบ้านเรา เขาได้เจอกับเพื่อนที่ย้ายมาจากย่านในเมืองของ Chicago สิ่งนี้ทำให้โลกการฟังเพลง hiphop ของ Cole กว้างขึ้นไปอีก ด้วยความสนใจจึงเริ่มถ่ายวิดีโอหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับ rapper แถวๆ Chicago รวมไปถึง Musicvideo ที่เขาใช้ iMovie ในการตัดต่อในตอนแรก และแน่นอนเขาแทบจะไม่ได้เงินเลย เรียกได้ว่าข้าวจานหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้ด้วยซ้ำด้วยความพยายามอย่างสม่ำเสมอทำให้ rapper ต่างสนใจใน Cole มากขึ้น ทุกคนอาจจะคิดว่าตอนนี้คงเริ่มเป็นจุดเปลี่ยนเริ่มมีเงินแล้วละสิ แต่เปล่าเลยครับ Cole ได้ลงทุนเกือบหมดตัวในการผลักดัน rapper ให้ขึ้นไปเล่นในราคา 150 ดอลลาร์ และ rapper ไม่ได้เงินแม้แต่ดอลลาร์เดียว วันเวลาผ่านไปจากคนดู 100 คนกลายเป็น 250 คน จาก 250 คนก็ได้กลายมาเป็นงานแสดงดนตรี จนเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ Cole ได้เฟ้นหา rapper ที่ดูมีความสามารถมาร่วมงานกัน หลังจาก Cole และ rapper คนอื่นๆ เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง Cole ที่ยังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่นั้น ก็ต้องมาถึงทางเลือกชีวิตที่สำคัญที่ต้องเลือกระหว่างการเรียนและความฝัน Cole ได้ตัดสินใจลาออกจากมหาวิทยาลัยในที่สุด และจุดเปลี่ยนในชีวิตครั้งใหญ่ก็มาถึง นั่นก็คือเพลง Hit Them With It ของ Famous Dex ในปี 2016 ซึ่งทำให้ชื่อเสียงของ Cole เริ่มพุ่งทะยาน จนกระทั่งเขามารู้จัก juicewrld rapper หน้าใหม่เด็กหนุ่มไฟแรง พวกเขาทั้งสองได้ร่วมงานกันและสร้าง Musicvideo เพลง All the Girls Are the Same และ Lucid Dreams
I still see your shadows in my room.
ที่ถือเป็นแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ในอเมริกา
ชนิดที่ว่าต้องผ่านหูใครกันมาบ้างไม่มากก็น้อย ด้วยความที่ Cole ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก นักร้องที่มีชื่อเสียงต่างก็เริ่มเข้าหา แต่ถึงอย่างนั้น Cole ก็ไม่เคยหยุดการพัฒนาตัวเอง แล้วเราจะถ่าย MV แบบเขาได้ยังไง เขาใช้กล้องแบบไหน เริ่มแรก Cole ก็เหมือนคนทั่วไป เริ่มจากกล้องเล็กๆที่แม่เขาให้มา แล้วก็เก็บเงินไปเรื่อยๆ จนได้ Panasonic Lumix GS4 ที่มีมูลค่าประมาณ 70,000 บาทเลยทีเดียว จนถึงตอนนี้เขาใช้กล้อง Arri Alexa Mini LF ที่ใช้ในการถ่ายหนังหลายๆเรื่อง รวมไปถึงซีรีส์ Wednesday ด้วย มีแต่กล้องแพงๆทั้งนั้นเลย หลายๆคนอาจจะตั้งคำถามว่าเพราะอุปกรณ์กล้องดีหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อน มันยังมีกล้องที่ Cole ใช้ที่คนอื่นเองก็หาใช้ได้ง่ายๆอย่าง iPhone ในปลายปี 2021 เขาได้ทำ MV โดยใช้กล้อง iPhone นี่แหละ ถ่ายเพลงของ Lil Yachty และ skimask theslumpgod โดย Cole ได้แนะนำว่าการจัดสีและแสงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ หากทำมันได้ถูกต้องจะสามารถผลิตผลงานดีๆออกมาได้ สรุปแล้ว lyricallemonade เขาขายน้ำเลมอนจริงๆเหรอ ขายครับ แต่ว่าซื้อได้แค่ที่งานดนตรี summersmash ใน Chicago เท่านั้นนะ สำหรับใครนะครับที่ต้องการจะดูเบื้องหลังของ lyricallemonade เพิ่มเติม
สามารถติดตามต่อได้ที่ช่อง lyricallemonade 2 ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับผู้ชายที่ชื่อว่า Cole Bennett
Cole ยังเคยพูดไว้ว่าเรื่องความฝันนั้นเราจะเดินทางจาก A ไปถึง Z โดยไม่ผ่าน B กับ C ได้ยังไง สู้ๆครับ พวกเราชาว GMOS ขอเป็นกำลังใจให้กับความฝันของทุกคน สำหรับวันนี้พวกเรา GMOS ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ